ลูกยางชายหาดสาวไทย ทะลุชิงเหรียญทองศึกเอเชียนยูธเกมส์บาเรน 2025 เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมา ณ สนามซามาฮีจิตเบย์ ประเทศบาเรน ทีมวอลเลย์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในรอบรองชนะเลิศ เอาชนะทีมชาติคาซัคสถานไปได้ 2-0 เซต 21-14 21-19 โดยเป็นผลงานของณัฐวิส คำพิลา หรือวิว และบุษบาหานมน หรือฝน ที่เล่นได้อย่างมั่นใจและเฉียบขาดตลอดทั้งเกม ชัยชนะในแมตช์นี้ส่งให้ทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ หรือ Gold Medal Match ของการแข่งขัน The Third Asian Youth Games Bahrain 2025 สำหรับโปรแกรมรอบชิงชนะเลิศ 26 ตุลาคม 2568 นั่นก็คือวันนี้นั่นเองค่ะ เวลา 22 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ณัฐวิส คำพิลา หรือวิว และบุษบาหานมน หรือฝน พบกับจวงหมิง ฟานยู่หาน จากทีมชาติจีน โดยมีจ่าเอกอภิชาติบัวเหลืองทำหน้าที่ผู้ฝึกสอนประจำทีมชาติไทย ชุดเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ แฟนวอลเลย์บอลชายหาดสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทาง YouTube Asian Youth Games Bahrain 2025 และ YouTube Stadium TH ลิงก์ชมถ่ายทอดสดการแข่งขันอยู่ใต้คลิป และในช่องคอมเมนต์นะคะ